ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้ร้านกาแฟคุณกิกำลัง เอาอะไรมาให้เอ่ย แจกกาแฟเลยครับคุณกิ
แต่กาแฟ อันนี้แก้วละ20 บาทนะครับ
ขอกาแฟ
แก้วเล็กรอบนี้นะ
ขอกาแฟแก้วหนึ่งครับ
ครับผม
เข้าไปบ้านสายบุญหมด
FC ทางไหนเลี้ยงครับคุณกิ
คุณรังสีมาก้อนทองนะครับ
โอ้คุณรังสีมาก้อนทองครับ
เออโกโก้ก็สั่งสิลูก
ขอบคุณนะครับ คุณรังสีมาก้อนทองนะครับ ที่เลี้ยงกาแฟเรานะครับ
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอก
อีนางน้อยเจ้าก็จะเว้าดังเลยแม่ค่อยย่านมันติดแดง ค่อยถึงมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะค่อยย่านเด็กน้อย
ย่านเด็กน้อยเลยเนี่ยสิอย่ามาใกล้ค่อยเด้อ
เออค่อยย่านลูกสายบุญน่ะ
สวัสดีครับ
เกือบทำให้ช่องก็ปิด
ใจเย็นๆเด้อ
ใจเย็นๆค่ะของแม่ดาอารมณ์เย็น
ของพี่แอนเอาอะไรนะ
ชามะนาวกับลุงจิมมี่
โอ้เดี๋ยวไปส่งให้เด้อ
ยูทูบเบอร์ก็
จ้า
เดี๋ยวบริการให้
มารอเอา
โอ้ยขอบพระคุณเฮ้ยพี่กิจจะมีเวลาบอก
เดี๋ยวจะไปบริการให้ครับ
จ้า
ไปทำงานรอได้ <laughs> เดี๋ยวจะไปส่งถึงที่ Delivery ต่อไปกาแฟ
อันนี้คือ FC ท่านไหนเหมาคะเนี่ย
ครับ
รังสีมาก้อนทองนะครับ คุณลีนะ
ล่า
ขอบคุณนะครับ
ครับ
มาก้อนทองคุณบุรีนะคะขอบคุณนะ
ได้แล้วนะครับ
รังสีมาก้อนทอง
คะ
ขอให้
คุณลีคุณรี
คุณรังสีมา
คุณรี
พบกับความสุขความเจริญความก้าวหน้านะครับ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ